สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์คุณผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากจะดูแลสุขภาพนะฮะบำรุงสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลิงคอดี้นะฮะสารสกัดก็คือส้มสีแดงถั่งเช่าแล้วก็เห็ดหลินจือนะฮะรวบรวมกันอยู่ในกระปุกใบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะบำรุงสุขภาพของคุณได้ทุกเพศทุกวัยด้วยหลิงคอดี้ครับ
อืม ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะสองกระปุกลดให้สุดคุ้มจาก ห้าพัน บาทเหลือเพียง สามพัน บาทเท่านั้น สนใจก็โทรได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ ค่ะ
น้องมีนพิชญานะฮะเปิดใจนะเหตุไม่ต่อสัญญากับช่องเจ็ดนะฮะก็บอกว่ารับอะไรใจหายนะฮะลั่นไม่มีช่องเจ็ดก็ไม่มีวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่ก็โบกมือลาต้นสังกัดเดิมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือมีนพิชญานั่นเองค่ะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ตกใจ เพราะเธอเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของช่องเจ็ดเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณมีนบอกว่าสามารถใช้คำว่านักแสดงอิสระได้แล้ว เพราะว่าสัญญาเนี่ยก็หมดสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางช่องมาสักพักใหญ่ๆแล้ว สุดท้ายเนี่ยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงคุยกันแล้วก็แฮปปี้ก็เป็นอิสระ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าตัวมินเองก็ไม่เคยคิดนะคะ แล้วก็ทางช่องเจ็ดก็มีบุญคุณเหมือนกับครอบครัว ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเติบโตไปที่ทางไหนเราก็ยังรักกัน ไม่ว่ายังไงมินก็ยังรับใช้ช่องเจ็ดได้เสมอ ส่วนตอนนี้เนี่ยก็มีผู้จัดหลายท่านนะที่ก็มาจากหลากหลายช่องก็ติดต่อเข้ามา ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการคัดสรรบท พี่เอสผู้จัดการกำลังดูอยู่ตามความเหมาะสมค่ะ
อ่ะนะคุณผู้ชมนะฮะก็ก็คงเขาลือกันว่าจะไปเล่นละครช่องสามบ้างล่ะไปช่องวันบ้างล่ะเพราะว่าตอนนี้เป็น่นักแสดงอิสระแต่ช่องสามนี่เขาก็ไม่เอาอิสระนะ
อืม ใช ค่ะ เอ้าไม่เอาเหรอแม่
ไม่เอาเขาต้องเอาสังกัดช่องสามไง
ส่วนใหญ่อิสระก็ช่องแปดช่องวัน
ช่องวันช่องวันช่องวันช่องแปดพวกนี้นะฮะแล้วก็มากันที่ละครที่น้องมีนกำลังเล่นไปแล้วนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะแล้วก็พระเอกคนนี้ก็บอกน้องโก้
อืม นิดหน่อย
วศินนะฮะเขาบอกไม่ฝืนบัญชาฟ้าชื่อละครใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าไม่ใช่แม่เป็นการตัดพ้อค่ะไม่ฝืนบัญชาใช
หรือว่าอะไรคะ การตัดพ้อใช่ไหมคะ หากห่ลุดพระเอกละครหลังข่าวนะเพราะมีนไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ดเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะต้องน้องโก้จะหลุดเหรอเพราะว่าเขาหานางเอกใหม่มาเสียบหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะหานางเอกใหม่มาเสียนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณโก้เขาจะต้องมีการจับคู่กับคุณมีนพิชญาแต่ทีนี้เนี่ยคุณมีนเขาดันหมดสัญญาไปซะก่อนนะคะจริงๆแล้วเขากำลังจะมีละครเรื่องรางรักพรางใจค่ะแต่ปรากฏว่าพอมีข่าวของคุณมีนออกมาแบบนี้เนี่ยทำให้หนุ่มโก้เองนะคะก็เลยเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าจะได้หลุดออกจากโผละครหรือเปล่างานนี้เนี่ยเจ้าตัวถึงกับเปรยว่าไม่ฝืนบัญชาฟ้านะคะคุณโก้เนี่ยบอกว่าอันนี้ถ่ายทำไปได้ยังไม่เยอะนะคะประมาณ
เออ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอาก็โละถ่ายใหม่
ก็น่าจะลดเอา
หานางเอกใหม่
นะคะ เหมือนกับว่าทางช่องเนี่ยทางละครเนี่ยก็เหมือนคืนคิวให้เขาไปก่อน ยังรอดูสถานการณ์ต่างๆ ถามว่าเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะอะไร เอาจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ยังไม่มีอะไรสรุปได้แน่ชัด แล้วก็ยังไม่กล้าถามผู้ใหญ่ด้วย รอให้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาชี้แจงอยู่ว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไง ก็หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะราบรื่นถ่ายให้เสร็จได้ก็ดี แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ ไม่มีเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ทำงานของเราตามปกติ ไม่ได้รู้สึกเสียหายหรือว่ารู้สึกแย่ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละ แต่ผมก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นี่แปลว่าไม่โอเคเหรอแม่
คือละครเนี่ยไปเล่นกับน้องมีนน้องมีนจะหมดสัญญาปีนี้
อืม ค่ะ
นะฮะก็มีสี่คนมีพอสมีมีนอีกสองคนพี่ไม่รู้จักนะฮะแต่จำชื่ออาแซมมี่แล้วอีกคนต้องขออภัยด้วยพี่จำชื่อไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอ่อโก้เขาถ่ายไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่โก้เขายังอยู่ในสัญญาช่อง
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคงไปคุยกันแล้วล่ะคงไปขอบอกว่าให้มีนได้เล่นละครเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายไหมแต่พอมันหมดแม้ว่าละครเรื่องนี้คิดว่าน่าจะออกอากาศปีหน้า
อืม ค่ะ
ช่องคงไม่ยอมไง
อ๋อเหรอ
ช่องคงไม่ยอมว่าเอ้ยเอา
เพราะหมดสัญญา
หมดสัญญาไปแล้วเดี๋ยวเอามาออกได้ยังไง
อ่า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 
สู้ฉันเอานางเอกใหม่มามามาปั้น
อืมอืม
หรือเปล่าถามว่าโก้จะหลุดไหมเราก็ตอบไม่ได้ว่าจะหลุดไม่หลุดเพราะว่าเขาคงวางตัวเป็นโก้อยู่แล้วแต่มีนน่ะหลุดแน่นอนเพราะว่าช่องช่องเขาตัดแล้วเพราะว่าเขาหมดสัญญาเขาก็ไม่ต่อแล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็เขาคงเอาเด็กใหม่ๆมาเล่นแทนเชื่อว่าเชื่อในมุมของพี่เต๋านะครับคิดว่าโก้อาจจะได้เล่นเป็นพระเอกเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนนางเอก
เนาะ เนาะ
เปลี่ยนนางเอกเฉยๆนะ
เพราะนางเอกของเขาก็เยอะอ่ะ
นางเอกเขาเยอะอ่ะนะฮะแล้วพระเอกเขาก็เยอะเด็กที่เขาปั้นมาใหม่ๆช่องเจ็ดนโยบายของช่องเจ็ดคือสร้างใหม่นะฮะ
อืม ค่ะ
ไม่ดูดนะฮะ น้ำตาลชลิดานะคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าซัดกลับอย่างเดือดเลยนะหลังโดนด่านะฮะกระแดะนะฮะแก้ปัญหาการเมือง
โอ้โห โดนแรงเหมือนกันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องของการบ้านการเมืองอย่างชัดเจนเลย แล้วก็รวมถึงเรียกร้องเรื่องของประชาธิปไตยอีกด้วยนะคะสำหรับนางงามสาวน้ำตาลชลิตาค่ะ Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบหก นะคะ ล่าสุดเนี่ยเธอได้ขึ้นแท่นนะเป็นผู้กำกับสารคดีสั้น นางงามกับการเมือง Under the Crown นะคะเธอก็มีการเชิญนะคะเหล่านางงามจากหลายเวทีเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองร้อนแรงอยู่ในตอนนี้สำหรับน้ำตาลเนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำสารคดีให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันนะผ่าน Instagram เธอบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นผู้กำกับครั้งแรกเลย ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ตั้งใจทำงานออกมาได้ดีมากๆ สามารถติดตามสารคดีสั้นนี้นะคะได้เร็วๆนี้ แล้วก็สำหรับชื่อนางงามนะคะที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นในสารคดีสั้นนี้เนี่ยมีหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งมาริยานะไม่พลาดอยู่แล้วคนนี้ หรือว่าจะเป็นเชอเอมเชอเอมก็มานะคะแล้วก็น้องน้ำพัชรพรอีกด้วย เอาเป็นว่ารอดูกันได้ แต่ประเด็นคือพอเธอโพสต์ลงไปแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดดราม่าขึ้นมาเฉยเลยนะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์แรงว่ากระแดะไปอย่างนั้นแหละ หล่อนไม่มีปัญญาแก้ปัญหาการเมืองได้หรอก ทำเอาสาวน้ำตาเนี่ยถึงกับทนไม่ไหวค่ะ ออกมาฟาดกลับอย่างแรงว่า แล้วหล่อนเนี่ยมีปัญญาแก้ปัญหาชีวิตตัวเองหรือเปล่าว่างมากหรอ
อืม เออ ปัญหาการเมืองคือปัญหาของคนไทยทุกคนค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาการเมืองต้องเป็นปัญหาของนักการเมืองอย่างเดียว
จริง
ปัญหาการเมืองหลักๆก็คือปัญหาของพวกเราทุกคน เพราะปัญหาของการเมืองคือปัญหาปากท้อง
อืม
ปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ปัญหาทุกอย่าง
อืม
ที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีมันก็คือเกี่ยวโยงกับประชาชนทุกคน
ใช่แม่
ทุกนโยบายมันเกี่ยวโยงกับประชาชนคนไทยทุกทุกคนทุกหมู่เหล่า
ไม่งั้นเขาจะให้เราเลือกตั้งทำไมเนาะ
ถูกต้องค่ะนะฮะแม้กระทั่งเด็กๆนะฮะเด็กนักเรียน
อืม
เด็กนักศึกษามหาวิทยาลัย ครูบาอาจารย์ หรือว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรือคนที่ปลดเกษียณหรือวัยเกษียณอายุทุกคนเกี่ยวพันกับการเมืองหมด
ค่ะแม่
ถ้านโยบายทางการเมืองดี มันก็ทำให้เขาเรียกว่า
คุณภาพชีวิตดี
คุณภาพเราก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดนโยบายทางการเมือง
อืม
มันยังไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะมันก็ทำให้คุณภาพของชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะไม่ดีตามไปด้วย
อืม
ปัญหาปากท้อง ปัญหาการศึกษา ปัญหาการค้าขาย ปัญหาของเศรษฐกิจที่ตอนนี้มันขายของไม่ดี เราโทษใครไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาจากภายนอกประเทศ
ค่ะ
หลายประเทศหนักกว่าบ้านเรา
เนาะ
หลายประเทศนะฮะเพื่อนบ้านเรานี่หนักกว่าบ้านเรานะฮะ แล้วก็ค่าเงินดิ่งลงไปแบบรวดพรวดพลาดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีติดโควิดหนักกว่าบ้านเรา ไอ้ที่ดีเราก็ต้องชื่นชมนะฮะ ไอ้ที่ไม่ดีเราก็ต้องช่วยกันแก้ไข
อืม
เราจะไม่ไม่ไปด่าซะจนสาดเสียเทเสียอะไรมากมายนะฮะ ดีต้องชื่นชม
ค่ะ
ไม่ดีก็ต้องช่วยกันแก้ไข
อืม
อย่างบางประเทศเนี่ยเขาบอกติดโควิดกันสนั่นหวั่นไหวแต่ก็ปกปิดข้อมูล แต่ประเทศไทยเราถือว่ายังโชคดีนะฮะที่แทบจะไม่มีคนติดโควิด
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยด้วยคนไทยเราเองด้วยนะฮะ
ถือว่าดีมาก ค่ะ
ช่วยกันปกป้องแล้วก็ใส่มงใส่แมสแล้วก็ช่วยกันสารพัดจะช่วยทำให้
อืม
ประเทศไทยเราที่แรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วอะตั้งแต่ตอนที่แบบว่าโควิดมาใหม่ๆเลยอะ
ค่ะแม่
คิดว่าประเทศไทยต้องติดหนักแน่เลยกลั่บกลายเป็นว่าประเทศไทยกราฟกลับขึ้นสูงขึ้นขึ้นสูงขึ้นขึ้นสูงขึ้นก็คือในประเทศเราเองแทบจะไม่เจอคนที่เป็นเชื้อโควิด
แย่แน
สิบเก้า
อืม
หรืออาจจะเจอแล้วน้อยมากกว่าประเทศอื่นๆอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยติดไปกี่ล้านเป็นสิบกว่าล้านแล้ว
โอ้ อันดับหนึ่งนะคะ
ในยุโรปในอินเดียอย่างเงี้ยหรือว่าเพื่อนบ้านรอบๆเราก็ติดกันแน่นเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั้งทุกคนด้วยเช่นเดียวกันปัญหาการเมืองคือปัญหาของทุกๆคนนะนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหลิงขอดีครับ
สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยค่ะ สอง กระปุกลดให้สุดคุ้มจาก ห้าพัน บาทเหลือเพียง สามพัน บาท สนใจนะคะ โทรเลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะมดดำนะฮะแจงเองหลังมีข่าวเมาว่ารายการแฉแต่เช้าเนี่ยจะถูกดูดไปช่องอื่นจะถูกดูดหรือดึงแค่มดดำแค่คนเดียวแล้วรายการหลุดจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม เออ ค่ะ